น้องไม่สบายน้องอ้วกทั้งวันเลยค่ะ ดูความผอม แต่ว่าเขาก็กระดิกหางดิกดิกดิกให้อยู่นะ นี่ ตรงนู้นนะคะที่เก็บเกาลัดเรา
ตรงนั้นนะครับ จะเป็นดอกขาวๆนะครับซูมไปนะครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
BT Family
BT Family มาแล้วครับมาแล้วครับ
ค่ะ ก่อนจะรับชมคลิปก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์
กดติดตามและกดกระดิ่งให้เราด้วยนะครับ
สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้วันที่ 19 มีนาคม 2565 หรือว่า 2022 นะคะ กับกิจวัตรประจำวันของบี ที่ต้องพาน้องหมาไปผูกไว้ที่หน้างานตอนเช้าๆ 6 โมงเช้าเลยนะคะ เพื่อเตรียมตัวทำงานทุกวันค่ะ รอบแรกเอาน้องหมาทั้งสองตัวไปผูกไว้ที่หน้างานแล้วนะคะ แต่น้องหมาร้องเรียกเสียงดัง ก็เลยต้องเอากลับมาไว้ที่เดิมค่ะ สงสัยจะหนาวเลยไม่ยอมอยู่ที่ในโรงงานนะคะ วันนี้หิมะตกพร้อมกับฝนตกเลยนะคะ วันนี้วันที่ 19 มีนาคม 2565 นะคะ เป็นวันที่น้องหมาหายป่วยดีแล้วค่ะ เลยจะมาเล่าถึงการดูแลรักษาน้องหมาเมื่อเป็นลำไส้อักเสบจากประสบการณ์โดยตรงค่ะ ซึ่งก็ได้ถ่ายคลิปไว้เรียบร้อยแล้วนะคะ ตอนนี้เวลา 7 โมงเช้าต้องเข้างานแล้วค่ะ จะถ่ายคลิปบรรยากาศหิมะตกในวันทำงานมาให้รับชมนะคะ
สวัสดีค่ะทุกคน
สวัสดีครับ
วันนี้วันที่ 19 มีนาคม 2565 ค่ะ ตอนนี้หิมะตกนะทุกคน แต่ว่ามาพร้อมฝนนะพี่ทีนะ
ใช่
วันนี้เรามาทำงานนะคะ ทุกคน เราก็เลยมาเก็บบรรยากาศให้ชมค่ะ
ฝนตกพร้อมหิมะนะครับดูต้นไม้ครับดูต้นไม้ออกตรงนั้น
เห็นไหม มาพร้อมกันเลย โอ้ส่งไปทางนู้นก่อนนะคะ
ดู ต้นไม้ครับหันเป็นดอกต้นไม้เลยครับเห็นไหมครับ
อันนี้คือมันอึมครึมไปหมดใช่ไหม เขาเรียกว่าครึ้มใช่ไหมคะ นี่นะคะทุกคน ให้ดูก่อน ให้ดูก่อน คือพัก 15 นาทีอะทุกคน ต้องรีบไปกินกาแฟ
15 นาทีครับ จะได้เข้างานแล้ว
ใช่ค่ะ นี่นะคะ ก็จะประมาณนี้เลย นี่ ตรงนู้นนะคะที่เก็บเกาลัดเรา
ตรงนั้นนะครับ จะเป็นดอกขาวๆนะครับซูมไปนะครับ
ซูมไปได้ไหม มันมืดนะคะทุกคน
นั่นเห็นไหมครับเป็นดอก ขาวๆนะครับพอหิมะมันตกร่วงตกจากฟ้าลงมาแล้วก็ ค้างบนต้นไม้ไงครับมันจะเป็น
ใช่ มันจะเป็นแบบสีขาวโพลนแบบนี้เลยนะทุกคน
สีขาว
สวยมากเลย นี่ค่ะ นี่ค่ะ พี่ทีมา อุ้ยหิมะเต็มหน้าเลยทุกคนนี่โปรยปลายโปรยปลาย วันนี้ไม่ได้บทงานนะทุกคนไปนั่งเลือกอัปชัวนะคะเอโมดานะคะทุกคน เราจะไปดูน้องหมาของเรากันนะคะ ควันออกปากทุย ฮู้ฮู้ แบบนี้เลย หิมะตกสวยมากเลยค่ะ นี่ใครรออยู่ตรงนี้ไง นี่นะคะทุกคนข้างหลังนะเห็นไหมครึ้มๆเลย
เห็นไหมครับ มันเม็ดใหญ่มากเลยนะครับ แต่มันเป็นฝนนะครับเลย
เป็นหิมะฝนค่ะ คือตกมาแล้วก็ละลายเลยนะคะ
ครับ ดูนะครับ ตรงที่คนทางไม่เดินก็มันละลายนะ
ยิ้มหวานเร็ว เดี๋ยวป้าจะไปลง Facebook เร็ว โอเค โอเค โอเค
ตอนนี้ก็เลิกงานแล้วนะคะ
ตอนนี้เราก็กำลังเลี้ยงวัว3ตัวนะคะ วัวกำลังกินหญ้าอยู่ค่ะ
พอถึงเวลา5 โมงเย็น ก็จะพาน้องหมามาเดินเล่นค่ะ เพราะน้องหมาเกาหลีต้องผูกไว้ตลอดทั้งวันเลยนะคะ พาเดินเล่นผ่อนคลายไม่ให้เครียดค่ะ ในส่วนนี้ก็จะเป็นคลิปที่น้องหมาเริ่มป่วยนะคะ และการดูแลรักษาน้องหมาที่ป่วยเป็นลำไส้อักเสบค่ะ และนี่ก็เป็นวันที่ 14 มีนาคมตอนเย็นนะคะ น้องหมาก็ซึมมากๆเลยล่ะค่ะ ไม่กินอาหาร ไม่กินน้ำเลยล่ะค่ะ
หนูไม่สบาย หนูอ้วกทั้งวันเลยค่ะ
อ้วกออกมาก็มีแต่ยาฆ่าเชื้อกับน้ำนะคะ ท้องเสียถ่ายเป็นน้ำเหลวๆ แล้วก็จมูกแห้งค่ะ ได้ค้นหาวิธีการรักษาใน YouTube ช่องนี้ค่ะ ทดลองทำตามปรากฏว่าได้ผลดีค่ะ
เหนื่อยใช่ไหม หนูก็นอนท่านี้แหละตั้งแต่กินยาเสร็จหนูก็นอนท่านี้ แต่ว่า ก็นอนนะคะ แต่ไม่ค่อยเพลียเท่าไหร่ ดูความผอม แต่ว่าเขาก็กระดิกหางดิกดิกดิกให้อยู่นะ ในหางกระดิกให้ดูหน่อยหางน่ะ นี่ไง กระดิกดิกดิกให้ดูหน่อยเนี่ย เออ นี่นะคะ น้องหมาไม่สบายนะคะ เราก็ดูแลกันไปแบบนี้นะคะทุกคน คือน้องหมาเนี่ยเป็นโรคลำไส้อักเสบนะคะ ทีนี้ก็ไม่ได้ให้กินยาอะไรนะคะ ก็คือเราก็ไปดูที่ YouTube มานะคะ แล้วก็เลยลองมาทำตาม ทีนี้มันได้ผลนะคะ แล้วก็เอามาแชร์อีกนะคะทุกคน นี่ค่ะ ก็จะมี นี่นะคะ นี่จะเป็นฟ้าทลายโจรนะคะ แล้วก็จะเป็น โยเกิร์ตรสธรรมชาตินะคะ โยเกิร์ตนะคะ แล้วก็จะมี แบรนด์ซุปไก่สกัดนะคะทุกคน นี่สามารถช่วยให้น้องหมาของเราอาการดีขึ้นได้เลยนะคะ ทีนี้เราจะกินยังไงนะคะ ซุปไก่สกัดนะคะ ประมาณ1ช้อนโต๊ะต่อครั้งนะคะ คือจะให้กินประมาณ3ชั่วโมงเนี่ย ให้กิน1ครั้งนะคะทุกคน แล้วก็จะใส่ซุปไก่ลงไปเลยนะคะ นี่เตรียมถ้วยไว้แล้วนะคะ ประมาณ1ช้อนโต๊ะนะคะ ต่อครั้งเนาะ นี่ประมาณนี้ นี่นะคะ โยเกิร์ตนะคะ โยเกิร์ต2ช้อนโต๊ะนะคะ โยเกิร์ตรสธรรมชาติ จะประมาณนี้ โอเค ก็จะมี ฟ้าทะลายโจรนะคะ แบบเม็ดนะคะ 1เม็ดนะคะ ก็จะเป็นเม็ดแบบนี้ จ๊ะเอ๋อาการดีขึ้นแล้ว ไข่มุกสวัสดีค่ะ นี่อาหารหนูมาแล้วนะคะ ช่วงนี้คือยังไม่ให้น้องกินอะไรนะคะทุกคน ให้กินแบบนี้ไปก่อนนะคะ นี่ค่ะ น้องไข่มุกจ้า นี่ ไข่มุก มากินยาลูก อันนี้วันที่4นะคะ ที่ป่วยนะคะ ก่อนหน้านี้ น้องคือไม่สดชื่นเลย ไม่มีแรงเลยนะคะ นี่นะ เราจะกินโยเกิร์ตก่อนนะคะทุกคน คือฟ้าทลายโจรเราต้องกินแบบหลังอาหารใช่ไหม เขาเริ่มมีแรงแล้วทุกคนดูสิ ก็จะต่อต้านเรานิดหน่อยนะ ดู นะ เราจะกิน โยเกิร์ตกันนะจ๊ะ โชว์ให้ท่านผู้ชมดูหน่อยค่ะ ชิบ นี่นะคะแล้วก็ ทำแบบนี้ <laughs> อ่ะกินกินกิน เดี๋ยวแป๊บนึงยังไม่จับไม่ถนัดยังไม่จับไม่ถนัด หนึ่งสองสาม เราก็จะทำแบบนี้ แง้มปากน้องออกมาน้องก็จะกินนะทุกคนอ้าปากหน่อยอ้าปากหน่อย กินละ จะงอนเรานิดนึงเหมือนเราทำร้ายเขา แต่เขาดีขึ้นแบบนี้ทุกคน อ่ะ ชืบ ชืบ เขาก็กินให้นะทุกคน วันนี้เขามีแรงแล้วดีใจจังเลย ค่ะ ให้กิน ตี 3ตั้งนาฬิกาปลุกลุกมาป้อน หนูก็กินนะคะ อ้าปากหน่อยค่ะ อ้าปากหน่อยค่ะ <laughs> โอ้เก่งจังเลย คือเขาไม่กินข้าวมา3 วันนะคะวันนี้วันที่ 4แล้ว ต่อไป เราก็จะกินซุปไก่นะคะซุปไก่ ซุปไก่สกัด เช็ดปากหน่อยนิดนึง เอาเงยหน้าขึ้นก่อนลูกเงยหน้าขึ้นก่อนเดี๋ยวแม่ทำไม่ได้ เงยหน้าขึ้นมาทางนี้ นี่ใส่ทีละน้อยใส่ทีละน้อย เอาปากจ้า แง้มหน่อยแง้มหน่อย แง้มหน่อยโอเคหยอดไป เอาปากโจโอเค เก่งมาก กินยาหน่อยค่ะกินยาหน่อยค่ะ อ้าปากอ้า เอาใส่ลึกๆเลยนะ กินเสร็จแล้วค่ะ กินมันขมนะลูกเนาะมันขมมันขม กินน้ำหน่อยเนาะ กินน้ำหน่อยนึงโอ้ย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  แม่ทำไม่เก่งแม่ก็ไม่เคย เนี่ยดีขึ้นแล้วค่ะหนูดีขึ้นแล้วค่ะ ลูก อีกคำหนึ่งอีกคำหนึ่งมันขมมันขม น้ำอีกคำหนึ่งกินน้ำอีกคำหนึ่ง น้ำอีกคำหนึ่งอ๋อ โอเคเก่งมาก นอนทีนี้นอน อ่ะ นอน นี่ นอนนะคะน้องจะชอบหนุนหมอนนะคะ โอเคกินแล้วนอนค่ะ กินแล้วนอนพักผ่อนนะคะทุกคน นี่ ลูกน้องรีบจำให้หนูหน่อยจ้า โอเค หนูกินยาเรียบร้อยค่ะหนูเก่งมากเลยทุกคน หนูนอนแล้วนะคะหนูงอน บังคับกินยานะคะแต่ก็ คือเราอาจจะบังคับกินทุกๆ3 ชั่วโมงนะทุกคน จ๊ะเอ๋ ตอนนี้นะคะหนูก็อาการดีขึ้นแล้ว หนูมานอนตากแดด เรียก ไอ้มุกใครเรียก เอาพี่แตงโมเหรอ <laughs> พี่แตงโม แตงโมเป็นไรอ่ะ อ๋อพี่แตงโมจะมานอนตากแดดเหรอพี่แตงโม ค่ะทุกคนคะสำหรับคลิปนี้นะคะก็เป็นคลิปที่มาแบ่งปันนะคะเกี่ยวกับการดูแลน้องหมาเมื่อเป็นลำไส้อักเสบนะคะ
แต่ตอนนี้ก็หายดีแล้วนะครับ
ใช่ค่ะและในวันนี้นะคะเราสองคนจึงมาแบ่งปันแนวทางวิธีรักษาน้องหมาเมื่อเป็นลำไส้อักเสบนะคะ กับน้องหมาที่ไม่ได้ไปหาสัตวแพทย์เพื่อรักษาโดยตรงค่ะ
วิธีนี้นะครับเป็นธรรมชาติบำบัดนะครับใช้สมุนไพรในการรักษานะครับ
ค่ะจึงไม่เป็นอันตรายกับน้องหมาแน่นอนนะคะ
แต่จะหายช้าหรือหายเร็วขึ้นอยู่กับภูมิคุ้มกันของน้องหมานะครับ
ใช่ค่ะโรคลำไส้อักเสบในน้องหมานะคะก็จะเกิดขึ้นกับน้องหมาที่มีอายุ 4 สัปดาห์ถึง 6 เดือนนะคะ
และจะเกิดขึ้นจากเชื้อแบคทีเรียเชื้อไวรัสและพยาธิครับ
อย่างไรก็ตามนะคะน้องหมาก็ควรที่จะไปพบสัตวแพทย์แล้วก็ฉีดวัคซีนจะดีที่สุดค่ะ
และในวันนี้นะครับเมื่อเช้าหิมะก็ตกนะครับมาพร้อมกับฝนเลยนะครับ
ใช่ค่ะพอถึงตอนเที่ยงนะคะก็แดดเปรี้ยงๆเลยนะคะพอตกมาตอนเย็นนะคะก็ เป็นบรรยากาศที่มีลมเย็นๆนะคะแล้วก็เป็นอากาศแห้งๆค่ะทุกคน
ในวันหนึ่งก็จะมีหลายฤดูเลยนะครับ มีทั้งหนาวทั้ง ลมเย็นสบายแล้วก็อากาศแห้งชื้นนะครับ
ร้อนด้วยนะคะ
ร้อนชื้น
ขอขอบคุณทุกคนนะคะที่เข้ามารับชมคลิปและเป็นกำลังใจให้กันค่ะ
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามและกดกระดิ่ง
เป็นกำลังใจให้ช่อง
BT Family ด้วยนะครับ
BT Family ด้วยนะคะ แล้วก็มาพบกันใหม่ในคลิปต่อไปนะคะ
คร
สวัสดีคัะ
บ สวัส่ดีครับ
บ๊ายบา
เลิกงานพอดีครับ
ย นี่น้องหมาก็หายดีแล้วนะคะทุกคน
ไข่มุกยืนไข่มุกยืน
แล้วจะให้กินอะไรอร่อยอร่อยเร็ว
นี่แหละครับตัวนี้เราป่วย
น้องหมาไข่มุก
ให้แล้ว
อันนี้เป็นน้องหมาแตงโมนะคะ นี่นะคะ น้องหมาแตงโม กับน้องหมาไข่มุก นี่นะคะ ของโปรดของน้องๆ
ไข่มุกกินไส้กรอกไหม
นี่นะคะ ให้พี่ก่อนให้พี่ โอ้ พี่ร้องไห้ ให้พี่ ให้น้อง